สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเสนอนะคะ เมนูอาหาร ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหมูอบนะคะ เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยนะคะ เครื่องปรุงก็มีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะห้าร้อยกรัม หมูเนื้อสันในหนึ่งกิโลกรัม เนยสองช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา เกลือป่นหนึ่งช้อนชา ซอสแม็กกี้ ซอสมะเขือเทศ อย่างละหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ มะเขือเทศสีดา ห้าถึงหก ลูก หอมใหญ่ หนึ่งถึงสอง หัว น้ำมันพืชครึ่งถ้วย น้ำซุปนะคะ ถั่วลันเตาหรือถั่วแขกตามสมควรนะคะ ส่วนน้ำซุปนั้นหนึ่งถ้วย วิธีทำนะคะ ล้างหมูสันใน ใช้ทั้งชิ้นตามยาวนะคะ หั่นสองท่อน เคล้ากับเนยหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ พริกไทย ซอสแม็กกี้ หมักไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สอง ใส่เนยที่เหลือในกระทะ ผสมน้ำมัน ครึ่งทัพพีนะคะ ตั้งไฟจนละลายร้อนดีแล้ว เอาหมูลงทอดให้สุก เหลืองให้ทั่วนะคะ ตักใส่ในชาม อบทนไฟ พร้อมน้ำมัน เติมน้ำซุปพอท่วม ใส่ซอสมะเขือเทศ ซอสแม็กกี้ เอาเข้าเตาอบ ปิดฝาชาม ด้วยกระดาษฟอยล์ อบไฟ สองร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ จนน้ำงวดพอสมควร ใส่มะเขือเทศ ถั่วและหอมใหญ่ สาม ตักน้ำมันใส่กระทะ เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวลงผัดจนเหลืองหอมนะคะ ตักใส่จาน หั่นหมูอบ ขอบหนาๆ วางบนเส้นก๋วยเตี๋ยว ราดน้ำอบหมู แต่งด้วยถั่ว มะเขือเทศ หอมใหญ่ เสิร์ฟทันที ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าได้ทำกันนะคะ ได้ทานอาหารอร่อยๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูว่าจะเป็นอาหารอะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย